ความยากจนไม่มีอยู่ในหมู่ของคนขยัน กำลังใจถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้เราเป็นคนขยันในการประกอบอาชีพ ธุรกิจการค้าให้ร่ำรวยได้ กำลังใจของแต่ละคนก็ย่อมแตกต่างกันไป บางคนใช้ความเชื่อความศรัทธาของตนที่มีต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัตถุมงคล เพื่อมาเป็นกำลังใจในการสู้ชีวิต สู้วิกฤตกับเศรษฐกิจในตอนนี้ สำหรับชาวเศรษฐีเรือทอง มีความเชื่อความศรัทธาเสมอด้วยปัญญามาโดยตลอด ในการบูชาเรือแม่ตะเคียนทอง อย่างผู้มีปัญญา ความศรัทธาในสิ่งบูชาที่นำมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างเสมอมา ย่อมนำพาธุรกิจ การค้าก้าวเดินผ่านวิกฤตเศรษฐกิจไปได้เสมอ ด้วยเหตุนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสภณพัฒนคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย จึงได้จัดสร้างวัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่แบนรูปไข่ รุ่นเศรษฐีชนะจน เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกคนมีไว้ เป็นกำลังใจให้สู้กันต่อไปในการประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงชีพและครอบครัวให้อยู่สุขสบาย ร่ำรวย รวย เหลือกินเหลือใช้ สมชื่อ เศรษฐีชนะจน จึงขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกท่าน ร่วมพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล เหรียญหลวงปู่แบนรูปไข่ รุ่นเศรษฐีชนะจน ในงานบุญจุลกฐินในปีนี้ กำหนดการในวันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 เวลา 13 นาฬิกา พิธีบวงสรวง เวลา 15 นาฬิกา นั่งปรกอธิษฐานจิต โดยเกจิคณาจารย์ ในด้านเมตตามหานิยม ค้าขายร่ำรวย รวย เหลือกินเหลือใช้ เวลา 18 นาฬิกา ตั้งองค์กฐิน กลางคืน ชมคอนเสิร์ตแอ๊ดคาราบาวเต็มวง งานบุญจุลกฐินในปีนี้ ท่านเจ้าคุณดร.พระโสภณพัฒนคุณ ได้จัดสร้างเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่แบนรูปไข่ รุ่นเศรษฐีชนะจน วัตถุประสงค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ศิษยานุศิษย์ได้มีไว้ เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับทุกคน ให้ลุกขึ้นสู้ ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจในตอนนี้ไปด้วยกัน เราชาวเศรษฐีเรือทอง มีหัวใจเป็นนักสู้ทุกคน เพราะพวกเราคือนักสู้เศรษฐีเรือทอง
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป จะหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้หวัง วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าๆกัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย ถึงจะล้มสักกี่ครั้ง จะผิดหวังสักกี่หน มีปัญหามากมาย วุ่นวายที่เราต้องเจอ สู้ด้วยแรงใจที่มี ทุกวันมีความหวังเสมอ ด้วยหัวใจที่แข็งแรง ที่พร้อมจะเจอทุกปัญหา หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย สู้ด้วยใจ สู้มัน ให้ถึงเส้นชัย สู้ด้วยใจ สู้มัน ให้ถึงเส้นชัย